สบายดีพี่น้อง
มา อืม
ได้หยังมื้อนี้
กินข้าวก่อนลูก แม่ ย่ายสิ้นทาน ตำหูรอบดึกเด้อ
อืมอันนั้นกองนมลูกเพิ่นดอกนะ
อืม มาม่าอยู่ฉันทำมาหวานหนึ่ง
อืม หน่อไม้เอียงก็หน่อไม้บง
อืม ไข่ลูก
มีโตบ่ นะพี่น้องมาไกล
มีว่ะ
อืม
กินรอบดึกเลยมันแซ่บเด้อพี่น้องตำหู เนื้อมันตัว ไปเที่ยวบุญเนี่ยก็ได้ตำหูอันนี้ล่ะบ้านข่อย เที่ยวบุญทงเฮือ
อืม
แต่เราก็ได้บุญทงเฮือเอาพันทาง
ใกล้แล้วเด้เนาะ
อืม
เข้าเดี๋ยวคอนบุญส่งเหื่อยแล้วเนาะที่มันไวอย่างเนาะ โอ้ยซุมื้อนี้ปีหนึ่งผ่านไปรวดเร็วมากเลย
เร็วมาก นับมือเฒ่า นับมือจน
พระเจ้าเที่ยวบุญส่งเหือถ้าข่อยเที่ยวบุญส่งเมีย
ส่งเมียยัง
อืม ส่งเมียกลับบ้าน
ไม่ต้องส่งกูดอกกูกลับเองก็ได้
<laughs> บ่
บ่ให้ใครมาส่ง
อืม
บอลซ้อน
พระเจ้าบุญส่งเรือถ้าข่อยบุญส่งเมีย อืม
กูกลับอยู่แล้วบ้านเกิดกูนะ ที่ว่าอดอยู่นะอยู่น้ำลูกกันสิเด้อบอกให้ ถ้าบ่มีมาหน้าเพิ่น มาอยู่บ้านเจ้าของเพิ่นสบายใจเฉิม
อันนี้อันนั้นมันแล้วแต่หน่วยมีโตบ่มีโตเนาะ อืม พี่น้อง อืม หน่วยบักใหญ่เลยไข่เป็ด ขอเอาโตมาให้ลูกให้พี่น้องเบิ่งหน่อยมีลูกบ่เจ้านี่มีเจ้าได้กินลูกมันได้เทียบบ่มีอยู่หน่อไม้ซะมาอวบดีทำมันเสียงหย่ำเจ้าหวานดีบ่
อืมชอบ
เอ้คือขนมนี่บ่ หน่อไม้หยังก่อตอนเฮาอยู่อั่นบ้านพักเฮาเก่าเนาะ คือขนมนี่คือข้าวโพดหน่อไม้เนาะ อุ้ยตำบักหุ่งเพิ่นรอบดึกกันแล้วมากินแต่เผ็ด ข่อยน้ำลายแตกเลย
อืม
ขนาดเขากินข้าวไปมัน
ตำเอง
ตำเอง กินเอง แต่ข้าวซื้อมาเพราะว่าข้าวสารเพิ่นหมดเพิ่นคันได้ซื้ออยู่เลยซื้อข้าวนึ่งมาเลย มื้ออื่นยังไปเบิ่งข้าวสารหมด มื้อนี้นะ เจ้าเคยพาข้อยไปหาเที่ยวบ่หน่อไม้อันนี้นะ บ่ค่อยมีแม่นบ่
หาอยู่ใส่
เจ้าเคยพาข้อยไปหาเที่ยวบ่หน่อไม้ชนิดนี้
ไปอยู่ไปหาหลักคน
อ๋อ แกบอกได้เนาะจั่งให้เพิ่นเข้าใจ ตั้งสติฟังพ่อซะก่อน
หน่อไม้นี่มันบ่มีเด้ตามธรรมชาติมันไปหาหลักตามเพื่อนคน
ตั้ง แม่นบ่ อ๋อ
อืมถ้าสิไปหานะสิพาไป
ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่เราเฮ็ดคลิปมาบ่เคยหาหน่อไม้ชนิดนี้เลยแม่นบ่ อ๋อ
ไปว่าถ้าสิไปก็สิพาไปไปหาหลักเพราะหน่อไม้อันนี้เขาปลูกเอา
อืม
ธรรมชาติมันบ่มี
อืม เออเออเลยมีความสุข ขนาดหน่อย
กินเครียด
อืม จักหน่อย
แม่ให้มันคำยังจำ
เออจักหน่อยแม่เพิ่นกินหยังเรียบร้อยเข้าไปกันก็นอนนะ แม่พานอนก็นอน
กินแล้วเขาก็สิอาบน้ำ
ให้แม่พี่น้องเบิ่งแหน่มีโตบ่ เบิ่งพี่น้อง เออเดี๋ยวเราเออให้โฟกัสพี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่พี่น้อง แบบนั้นแหละ โตคอรออยู่นอนอยู่ในอันเนาะ
เอามือระยะที่หนึ่งเลยค่ะ
ระยะที่หนึ่ง
ระยะที่สองมันจะเป็นขนหรอก
อืม
ระยะที่สามมันเป็นโต
อืม
อันนี้ตั้งท้องให้เดือนหนึ่ง
<laughs> ต้องเนี้ย
สองเดือนเลยใช่ใช่เปรียบเทียบกับคนสองเดือน
อืมแม่บ้าน
มะนาง สามสิบเจ็ดสัปดาห์
อืม
ออกก่อนกำหนด ออกก่อนสิบกว่าวันหนึ่งดอกเนาะ
อืม
คอยว่าแบบนี้เนี่ยก็มีคนว่าแล้วแต่พ่อและลูกมึงยังปัญญาอ่อน มึงเอาลูกมึงออกก่อนกำหนดว่าสั
อืม
ปัญญาอ่อนก็เท่ากับปัญญาดีฮาวายคนเนาะ
<laughs>
ปัญญาอ่อนมันว่าคนบ่เป็นแน่เนาะ
อืม
ชุมปัญญาดี <laughs> แต่คน
ให้สิวางในกระซังว่าแต่เฮาบ่บอกให้ลูกเฮา
เอาพวกปัญญาดี
อืม ลูกเฮาบ่ได้เป็นดังในเขาเว้าแล้วก็พอ ให้เป็นลูกเขาซะ
อืม สุดแซ่บพี่น้อง
เอาโลด ระวังเข้าห้องน้ำโอ้ยจะเป็นเพิ่นมีความสุขหั้นเนาะ มีปลาแดกตอนเนาะ
ลูกมันบ่ใหญ่บ่ค่อยหมักปานใดหรอก
หือ
ชอบกินลูกใหญ่ๆ
อืม มันโดดดูดกินน้ำมัน อืมกินน้ำตะจัง
ถ้าเคยกินทำไมหวานแพง
หวานเลยแม่
เอาไปเผาไฟให้แซ่บ
ซุปได้บ่หน่อไม้นี่นะ
มันหวาน แต่แกงบ่แซ่บเด้อมันจืดโพด
อืม
อืม ไม่ต้มกินแบบนี้หรอก
ต้มดีๆใส่จานเนาะย่างว่าสิไปกินเฮ็ดหลุดมือเหี้ยใส่ขี้ดินบ่ได้กินจ้อยเนาะเฮ็ดคอนเทนต์
ล้างเอา
<laughs> ข้อยเห็นคลิปเขาเจ้าเลย กำลังตำบักหุ่งใส่ถาดไปดีๆย่างไปสิไปโจ้กินอยู่ข้างคูนแท้ ย่างไปแล้วขาเหยียบหญ้าคูนแท้หลุย หัวเสียบลงพุ่นอยู่ใน <laughs> ในในกอเก่าพุ่นเว้ยเราสูนแล้วเราเจิดแผ่นนะ <laughs> สันซ้ำมันทิ่มเลยว่าต้องกินหีแม่มันดอกเราเจิดอันนี้ละทิ่มเลยนะวันจานบินแต่เราเจิดลอยไปนะ เราศูนย์แห้ง อีกอันหนึงเราเฮ็ดคอนเทนต์เขาเบิ่งเนาะเราสั่งคือดอกเห็นเนาะเราเก่งนี่ดิ เราไปปูสาดอยู่ข้างหนทาง ข้างหนทางมันสิมีมันสิมีคลองน้ำแล้วมันสิมีต้นไม้ต้นผักขี้เหล็กคืออหยังเนี่ยเราก็เฮ็ดอยู่ข้างถนนเลยแต่ถนนนั้นมันมีบวก บวกฝนตกมาถนนแบบถนนแดงบ้านเฮานะ เราต่ำเราสิกินรถใหญ่คันหนึ่งเรียนมาเหยียบบวกนั่นล่ะ เขาหมดเลยจานของเราแล้วก็ปล่อยน้ำก้นนะ <laughs> คือตำรวจว่าเราจะปล่อยแบบใดแล้วก็โจบคลิปเลี้ยว <laughs> บางทีดีเนี่ยคลิปเลี้ยวก็เจ้าเห็นขึ้นเบิ่งหนึ่งอะไร
เป็นหยังก็
เราไปตำบักหุ่งให้หยังกินตำบักหุ่งจักมันเห็นแนวกินย่างรูเลยล่ะ มันอยู่ข้างหนทางหนทางน่ะมันมีวิวแบบว่าเป็นเป็นหนองน้ำหมู่บ้านน่ะล่ะเกิดว่าอะไรมีต้นพระกิเลสก็เจ้าปลูกน้ำเจ้าคิดภาพเอาว่าเอาใครว่าเอาพี่น้องคิดภาพเอาโลดเด้อมีน้ำคู่น้ำเขาจะปลูกต้นไม้ไว้เข้าใจว่า
อืม
แล้วมันมาติดถนนบัดนี้ อืมถนนถนนกับคนเลียนไปเลียนมาน่ะในหมู่บ้านน่ะล่ะ
อืม
มันมันมีบวกมันน่ะมองเราไปเห็นก็ได้มันมีบวกน้ำอยู่ข้างเรานั่งถ้ากำลังสิกินรถใหญ่เลียนมาพอดี ไปเหยียบลงมาบวกน้ำนะ
แล้วยันจะเป็น อืม
มันก็สาดใจน้ำกินเหล้าหมด เหล้าทั้งปล่อยทั้งจ้อนกินใส่เอ่อคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์กับทีมงานเพิ่นน่ะล่ะแต่มันเฮ็ดได้คนหัวนะ
คอนเทนต์แล้ว
แค่ไอเดียเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วมันคือดอกนะ อืมอีกอันนึงเอาหม้อใส่ใส่รถยู คิดภาพบอกว่าเอาเอารถยูนะหรือว่ารถเข็นบ้านเฮานะเอาไปข้างใส่บ่อมันเราไอ้คนหนึ่งนั่งทับคิดภาพออกอยู่เนาะ อืมแล้วเราก็ตำบักหุ่งไปกันตำหุ่งอีนี่ละเออตำหุ่งไปมองรถยูนะ วันนี้ คนนั้นมันลุกขึ้นขั้นดากเขาถ่ายกล้องไอ้เบิ่งอันผู้นั่งทับรถยูแม่เจ้าขึ้นออกว่าแต่รถเรียนบ่เร็วดอกพี่น้อง วันนี้เราลุกขึ้นเล่าเก่าด่างเล่าซุ่มแล้วก็หัวเสียบเลยรถยู จักผมยิงจักไปได้ยังกองเต็มรถยู คือมันขึ้นออกเย็นเก่งอีหลีเลยอ่านคอนเทนต์มันก่อนเบิ่งแล้วก็ยังหัว อิ่มไปคุณแม่
อืม
เอาล่ะพี่น้องเท่านั้นพ่อเพชรก็เว่าแนวคำๆไปฟังนำ
บ๊ายบายพี่น้อง
ให้ไปพี่น้องคิดภาพเอารถเด้อ